อยากให้ทุกคนนะคะได้รู้จักและลองกินร้านนี้จริงๆค่ะ เขาเป็นร้านอาหารไทยโบราณซีฟู้ดและอาหารยุโรป ที่เขานะคะมีเมนูซีฟู้ดแปลกๆซีฟู้ดหายากตามฤดูกาลเยอะมากๆ และเขายังมีเมนูขาหมูเยอรมันที่ทางร้านนะคะทำแล้วก็ลมควันด้วยไม้โอ๊กที่ปลูกเองค่ะ ซึ่งเชฟเจ้าของร้านนะคะ แกเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวไปหาสูตรอาหารดั้งเดิมมาทำซึ่งทุกเมนูที่ร้านนะคะ ไม่ใส่ผงชูรสตั้งแต่กับข้าวยันน้ำจิ้มเลยค่ะ แล้วโชคชะตาเหมือนกลั่นแกล้งนะคะ ก็คือคนเข้าใจคิดว่าร้านเนี่ยไม่ได้ขายอาหาร แล้วคิดว่าเขาเป็นคาเฟ่เพราะว่าเขาทำร้านสวยเกินไปค่ะทุกคน และจากที่แพรกินนะคะ อาหารเขารสชาติดีแล้วทำถึงเครื่องมากๆเลยอยากเอามาแนะนำค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านหมึกมหึมา หรือ Architeuthis ตั้งอยู่ที่ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม อันนี้จะเป็นโซนหน้าร้านนะคะ ซึ่งจริงๆร้านเขาจะเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่ บรรยากาศในร้านนะคะ เขาตกแต่งเองทั้งหมด คือบรรยากาศน่านั่งแล้วก็ร่มรื่นมากๆ แถมที่ร้านนะคะยังมีฝูงน้องแพะตัวเล็กน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็เริ่มสั่งเมนูกัน เมนูแรกแพรสั่งเป็นขาหมูเยอรมันขาละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งของร้านนี้นะคะ เขาทำเองตั้งแต่ขาหมูยันการรมควันเลยค่ะ ใช้ไม้โอ๊กที่ปลูกเองนะคะ กลิ่นรมควันมันจะมีความหอมแบบธรรมชาติ ไม่ได้หอมแบบขมคอค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปทอดจนหนังบางกรอบ ซึ่งเนื้อขาหมูเขานะคะ มีความนุ่มแบบกำลังดีไม่มีจุดไหนแข็งเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีซอสมะเขือเทศโฮมเมดนะคะ ที่รสชาติเปรี้ยวหวานมาให้จิ้มกินคู่กันทำมาจากมะเขือเทศบด แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มขาหมูนะคะ ที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบยุโรปมาให้กินคู่กันด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความเปรี้ยวหวานไม่เผ็ดมาก จากนั้นนะคะ เรามาลองเมนูปลากันบ้าง วันนี้เขามีปลาเก๋าเบ็ดตัวใหญ่กับปลาปากหนีบ วันนี้แพรเลยสั่งเป็นเนื้อปลาเก๋าผัดฉ่าพริกไทยดำใส่ใบหูเสือ จานละ สามร้อยห้าสิบ ซึ่งเนื้อปลาเก๋าเขานะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็แล่หนา ส่วนใบหูเสือนะคะ จะเป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่งค่ะ มันจะมีความเผ็ดความร้อนแอบขายออริกาโน่ผสมกับใบยี่หร่าค่ะทุกคน ตัวนี้พอผัดกับพริกไทยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนกินกับข้าวอร่อยมาก เนื้อปลานุ่มหวานเด้ง และเมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นหอยหินงามผัดใบโหระพา จานนี้ สามร้อยห้าสิบ เป็นเมนูหอยหายาก แต่ของร้านเนี้ยมีแทบตลอดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้แพรได้หอยตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ซึ่งเขานะคะผัดกับใบโหระพาใส่เต้าเจี้ยว น้ำนะคะจะมีความออกนัวๆเค็มๆ ตัวหอยมีความเนื้อเด้ง ตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ กินง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ เมนูต่อมานะคะ เพิ่งเคยกินที่ร้านนี้ครั้งแรก เป็นต้มข่าน้ำใสโบราณไก่บ้านหม้อละ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งน้ำที่มันขุ่นๆอ่ะไม่ได้ใส่กะทินะคะ ความเข้มข้นมาจากเครื่องต้มข่าที่ทางร้านโขลกเอง แล้วเขาก็ใส่เป็นเนื้อไก่บ้านสามสายกับควงไข่อ่อน แล้วก็เครื่องในไก่ลงไปค่ะ ซึ่งหม้อละ สองร้อยห้าสิบ จริงๆ คือหม้อใหญ่นะคะ ใส่เนื้อมาเต็มหม้อเลยค่ะทุกคน และถ้าทานตอนร้อนนะคะ จะได้กลิ่นหอมของข่าชัดเจนเลยค่ะ ไม่มีความมันของกะทิ แต่จะมีความกลมกล่อมปนกับความเปรี้ยวของมะนาวที่เขาใส่ลงไปนะคะ ก็แอบคล้ายๆกับต้มยำน้ำใสค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะ เราสั่งหมึกผัดหวานกันต่อ จานนี้ สองร้อยห้าสิบ ใช้เป็นหมึกกล้วยมีไข่ตัวเล็กผสมกับไข่หมึก ตอนผัดนะคะ พี่เขาจะใส่กะปิกุ้งลงไปด้วยเพิ่มความนัว ตัวรสชาติน้ำผัดนะคะ จะมีความออกหวานๆเค็มๆ หมึกคือนุ่มมาก กัดเข้าไปข้างในเจอไข่นิ่มๆฟินสุดๆ เมนูต่อมานะคะ เป็นขาหมูต้มเค็มยวนค่ะ อยู่ที่ชุดละ สองร้ ร้อยห้าสิบ ขาหมูคือเปื่อยหนังเด้งนุ่ม ตัวน้ำขาหมูนะคะ มีความเข้มข้นออกเค็มๆหวานๆกำลังดีค่ะ หลังจากกินนะคะ แพรสั่งกลับบ้านเพิ่มอีก สี่ ชุดเลยค่ะทุกคนนุ่มมากๆ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ และจากนั้นนะคะ เราต่อกันที่เมนูปลาตาเดียวทอดราดซอสมะขาม ยกตัวนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งของร้านนี้ตัวใหญ่นะคะ แล้วเขาแล่เนื้อออกมาจากตัวให้พร้อมกินกินสะดวกไม่ต้องกลัวก้างเลยค่ะ ซึ่งเนื้อปลาเขานะคะ จะมีความนุ่มแต่แน่นเข้ากันดีกับซอสมะขามเปียกแล้วก็หอมเจียว ส่วนเมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นแกงส้มพริกสดโบราณใส่ไข่หมึกย่าง ซึ่งเขาอาจจะ adapt มาจากแกงส้มพริกนกผสมกับแกงส้มภาคกลางค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะ ใช้เป็นพริกสดไม่ใช่พริกแห้งออกเผ็ดจัด แล้วกินคู่กับไข่หมึกมีความนุ่มๆ กับไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใหญ่มาก กัดเข้าไปนะคะ คือแตกดังโป๊ะ แล้วน้ำแกงคือค่อนข้างเผ็ดเลยนะคะหม้อละสามร้อยห้าสิบ ส่วนพวกเมนูหอยนะคะ อย่างหอยชักตีนลวกหรือหอยหมากเผา เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเกลือมาให้จิ้มค่ะ ตัวนี้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวแซ่บแบบแสบลิ้นเลยค่ะทุกคน ส่วนราคาหอยนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง จานต่อชนิดครึ่งกิโล สองร้อยแปดสิบ บาท แล้วพอกินน้ำจิ้มนี้ไปนะคะ ลิ้นแบบแสบมาก นี่จัดคราฟโซดาผลไม้สดมากินค่ะ ขวดละ เก้าสิบห้า บาท แพรสั่งเป็นสตรอเบอรี่รสชาติเปรี้ยวหวานดีเลยนะ เมนูต่อมานะคะ เราจัดเป็นยำสะเดาทรงเครื่องตบท้ายค่ะ เรียกแบบใส่เครื่องซีฟู้ดจานละ สองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเขาจะเอายอดสะเดาไปลวก แล้วก็เอามายำกับกุ้งทะเลหมึกแล้วก็หมูสับ รสชาติน้ำยำนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วข้างบนเขาจะราดเป็นน้ำกะทิเคี่ยวมาด้วย รสชาติของสะเดานะคะ มันจะมีความขมแต่ยังทนได้ ส่วนเนื้อกุ้งเด้งดีค่ะ ขากลับแวะเข้าไปดูในคาเฟ่ได้เมนูแบล็กจุ้ยมาแก้วหนึ่งค่ะ แก้ว ร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้จะเป็นชาพีชใส่ช็อตเอสเปรสโซ่ผสมเกล็ดส้มแล้วก็มีไซรัปยูสุ ข้างบนจะมีกลิ่นหอม smoke โรสแมรี่ ลองไปกินกันดูนะคะ